ยังคะ
ค่ะ
อ่าสวัสดีค่ะ ฉันชื่อนางทัศนีสกุณี อยู่ แปดสิบห้า หมู่สาม ตำบลบ้านแดน อำเภอบรรพตพิสัย จังหวัดนครสวรรค์ แต่พื้นที่ทำนาตรงนี้คืออยู่หมู่หนึ่ง ตะขีด ตำบลตะขีด อำเภอบรรพตเหมือนกัน
ที่เราไปเจอกันที่งาน
ที่เราไปเจอที่สัมพันธ์โมเดลค่ะ
ค่ะ แล้วก็
เริ่มที่สามพรานโมเดล แล้วก็มาที่
แกนฮิลนะคะ
วันที่สิบเอ็ดที่โรงแรม
ที่ ที่ ที่โรงแรมแกนฮิลอะค่ะ
ค่ะค่ะ ของราชภัฏนครสวรรค์ค่ะ
เนี่ย ทีแรกก็คุยกัน ฉันก็ อ้าว ลอง ลองปลาแล้วกลับมา ฉันก็ไปบ้านอาจารย์ ลองไปซื้อมาหยดที่สองคนกับน้อง แต่น้องมันยังไม่ได้ใช้ ชวนไปแล้วแล้วเอาไปซื้อ ทีแรกฉันก็ไม่เชื่อหรอกนะ ซื้อมา มาหยดข้าวปน ข้าวปนมันมีเยอะ อยู่หกไร่ มีหกไร่ที่มันเยอะมากๆเลยอะค่ะปนนะนะแต่
อันไหนหกอะไร
นู่นนะคะกำลังย่ำอยู่
ที่ที่รถกำลังวิ่งอยู่ค่ะ
กำลังย่ำนะ อีนั้นไม่ได้ตีดิน อาจารย์อันนั้นไม่ได้ตีดิน ทำอย่างอาจารย์บอก แต่ แต่ก็คือว่าไม่ได้เกี่ยวปุ๊บไอ้นั่นปุ๊บเลย เพราะมัวไปเที่ยวไปอะไรไง
ไม่รู้
เกี่ยวเสร็จก็มัวไปเที่ยวไปอะไร ก็เลยกลับมาก็ย่ำ และอีอีหมอนบนนี่ก็คือจุดฟางไหม้มั่งไม่ไหม้มั่ง
หมอนบนไหน
ใช่เนี่ยเนี่ยอีตับบนเนี่ยอีอีเนี่ยอีอีสิบสี่ไร่บนเนี่ยก็จุดจุดฟาง
ที่มีเสื้อแดงแขวนอยู่นั่นนะคะจ้ะ
ใช่น่ะ ไหม้มั่งไม่ไหม้มั่ง ก็คือหยดอีนู้นน่ะที่อาจารย์บอกถ้าข้าวปนเยอะให้ให้ไร่ละลิตร แฟนหนูหยดไม่หมดหกไร่ใช้ไปห้าลิตร มันก็เหลือลิตรนึงจะเก็บไว้ก็เดี๋ยวจะเป็นภาระใช่ป่ะ ก็ลองหยดไปเรื่อยเฉยก็หยดไปก็
แล้วไม่
ไม่ได้
ยีลิตเนี่ยมาหยดตรงไหน
เนี่ยค่ะแปดไร่เนี่ยสี่อันเนี่ย
อ๋อ
หยดเนี่ยหยดผ่าสี่ผ่าแปดหยดไปเรื่อยเฉยเนี่ย <laughs> ที่อาจารย์บอกถ้าสองร้อยซีซีต่อน้ำยี่สิบลิตรให้หมักสามวันใช่ไหมหมักฟาง แต่แฟนเนี่ยอันนี้ไออีคู่เนี้ยหมักวันเดียวเนี่ยหยดสมมุติว่าหยดวันนี้พรุ่งนี้ย่ำเห็นไหมและอีนู่นมันอีอีคู่นู้นเอาสองคืนลองสองคืนคือเรายังไม่ย่ำเราดูอีกคืนที่มันจะเป็นไง มันเหมือนมันมันต่างกันเลยอีนู่นฟางมันจะยุบมากกว่า อีนี้ก็ไม่ไม่เท่าไหร่ใช่ไหมอาจารย์ แต่ที่อีไม่ใช้อะแดงเถือกเลยเนี่ยเห็นไหมนี่มันคือมันยังแห้งไงถ้าเกิดตอน
อันนี้คือไม่ใช้เนาะ
อันนี้ไม่ใช้
เปิดน้ำทีแรกเรา
อันนี้ไม่
นะคะ
จะดูรู้เลยอันนี้ไม่ได้ใช้เนี่ย
ใช้
สีสีดินมันจะต่างกันนะ
ใช่ค่ะเนี่ยเนี่ยนะพอพอคืนเดียวมันมันมันจะออกดำหน่อยนึงไม่ดำปีอีนู้นสองคืนนะดำปีเลยนะอาจารย์
เดี๋ยวเราไปดูตรงนู้นใกล้ๆกันเนาะ
เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆนะคะ
ได้ค่ะ